สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาจัดเครื่องบวชพระใหม่สีม่วงค่ะ ลูกค้ามีสั่งปักตาลปัตรและย่ามสีทองนะคะ เป็นรูปดอกบัวแล้วก็ม้าค่ะ ส่วนเครื่องบวชพระนะคะ ก็เลือกเป็นสีม่วงที่เข้าเซตกันครอบไตรพานแว่นฟ้า ต้นเทียน กรวยและพานขมาสีม่วงทั้งหมดเลยค่ะ ทุกท่านสามารถดูรูปและราคาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้น เข้าไปดูที่หน้าเว็บก่อนแล้วค่อยตัดสินใจสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมทักกันที่ไลน์ร้านได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ท่านที่ต้องการปักชื่อสินค้าตาลปัตรย่ามสัปทนหมอนอิงสั่งล่วงหน้านะคะ นอกจากสินค้าพวกเครื่องบวชดอกไม้พานขมาของสวยงามที่เราต้องเตรียมแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีเครื่องใช้ต่างๆสำหรับพระสงฆ์ค่ะ ผ้าไตร ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าไตรครอง ผ้าไตรอาศัย เสื้อนาค ผ้านุ่งนาค เข็มขัดนาค เครื่องใช้ส่วนตัวสำหรับพระสงฆ์ เครื่องนอน หมอนมุ้ง ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ร่มรองเท้า ไฟฉายกระโถน ปิ่นโต จิปาถะต่างๆ สังฆทานสำหรับถวายพระอันดับ บาทพระครบชุด อัฐบริขาร และก็สิ่งจำเป็นต่างๆ เครื่องใช้ส่วนตัวของพระนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักกันได้เลยนะคะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการบวชพระใหม่ สามารถจัดได้หลายงบประมาณตามแต่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ว่าจะเอาสวยขนาดไหนค่ะ